มีทางบ้านถามมาว่า เคยได้ฟังเรื่องราวของคุณยายทองสุก เมื่อคราวที่ท่านบอกกับหลวงปู่สดว่าชีวิตลำบากเหลือเกินเจ้าค่ะ แล้วหลวงปู่ก็บอกกับคุณยายทองสุกว่า ก็เขาไม่ได้ให้เอ็งมาทำแบบนี้ คำถามคือเราสามารถรู้ได้ไหมครับว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกครับ รู้ได้คุณโยม จริงๆเนี่ยอย่าไปคิดให้ซับซ้อนนะเกณฑ์ในการวัดคนทั่วไปมักจะนึกว่าตัวเองอยากทำอะไร แต่ความจริงให้เราปรับนิดเดียวว่า เราทำอะไรแล้วเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามากที่สุด ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญมากกว่า แล้วก็ทางเลือกอย่าไปคิดอะไรมาก มีสองแบบคืออยู่ทางโลก ครองเรือน หรือมาช่วยงานพระพุทธศาสนาเต็มตัว เป็นผู้ชายก็บวชเลย เป็นผู้หญิงจะมาอยู่วัดช่วยงานวัดรักษาศีลแปดอย่างนี้ก็ได้ อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา เราจะเลือกทางไหน ก็ดูซิว่าทางไหนเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามากที่สุดเนี่ย บางคนถ้าหากว่ามีความสามารถสูงนะในแง่การทำงานทำการเนี่ยหากอยู่ทางโลกแล้วสามารถมาอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาได้เยอะเนี่ย จะอยู่ทางโลกเป็นประโยชน์มากกว่าก็เป็นไปได้ คือเป็นกองเสบียง แต่ถ้าเกิดว่าจะปฏิบัติธรรมเป็นนักธรรมวิชาหรือว่าจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็การบวชย่อมดีกว่าเจริญพร